YouTube ให้ยิงมึงแม่งอยู่ช่องเดียวเนี่ยอีสัตว์ โอ้ย แหมไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคย กูมึงด่ากูก็มึงมาด่ากูทำไมกูเคยด่ากูไม่ได้ด่ามึงอีสัตว์เอ้ยในโลกใบนี้ด่ามันก่อนทุกคนอีเหี้ย เขาบอกว่าเว้ย <laughs> เออเว้ย อ้าวพี่ปูตกอ่ะ กูงงอะมึงเว้ย
เอ้าพี่ปูตกเหรอ
ฮะ
ขึ้นมาใหม่
แล้วมึงไม่ต้องบอกกูหรอก แหมเมื่อคืนกูไม่เคยดูแต่เขาคงมาส่องเขามาส่องอะไรเมื่อคืนที่กูให้มึงเอารูปที่กูเล่นเล่นกันแล้วเอารูปขึ้นอ่ะเขาบอกถ้ามีกูในโลกแล้วเขาเอากับหมาดีกว่านี่อย่างมึงถูกต้องอย่างมึงก็ไม่มีคนก็เอาหรอกอีสัตว์มึงมีหมาเนี่ยหมาที่มันอยู่กับมึงเนี่ยน่ะหมาเนี่ยหมาเนี่ยไอหมาเฒ่าที่มันอยู่กับมึงเนี่ยที่ว่าอยากจะแดกก็ต้องซื้อแดกเองเนี่ยมันไม่ซื้อให้มึงแดกไงอีสัตว์นั่นแหละหมาตัวจริงหมาขี้เลื้อนด้วย โอ้ยอีสัตว์กูบอกไว้ไงเลยในชาติหมาในโลกนี้ถ้ามีหีมึงอันเดียวกูปั่นคุยแข็งแล้วนอนแทงแม่งกับดินเหนียวกูดูเพลินดูมันกว่าอีสัตว์ โอ้ยกูยืนเขาคิดว่าในโลกนี้เขาปากเขาปากมึงมีอะไรปากมึงมีอะไร โอ้ยแกเห่าเป็นวัน คิดว่าปากมึงแสบมากเลยอีสัตว์ ถ้าปากว่างมากนะไปดูหาควยดูแถวนั้นน่ะ ไปยืนดูดควยเขาฟรีๆนะอีสัตว์ แต่สภาพมึง ฟรีเขาก็ไม่เอา แล้วมึงเป็นอะไรนักหนากูถามจริงๆฮะอีสัตว์มึงเป็นอะไรนักหนาฮะอีแก อีแกกำพืชกำพืชต่ำ กูถามจริงๆอะไรกับคนนู้นคนนี้ในโลก YouTube เนี่ยคนนู้นก็กะหรี่คนนี้ก็กะหรี่มึงฝังใจอะไรกับกะหรี่วะ ฮะ หรือยังไง หรือความใฝ่ฝันสูงสุดมึงอยากเป็นกะหรี่แต่เป็นไม่ได้สภาพมึงไม่ให้ ถึงได้เอาหีมึงหีเน่าๆมึงอะแบกข้ามน้ำข้ามทะเลไปหมาที่ต่างประเทศเย็ดน่ะอีสัตว์ หมาที่มันอยู่กับมึงน่ะ กูไม่ได้ฟังหรอกนะมีคนก็ส่งมาช็อตๆๆมากูก็ไม่ได้กูไม่ฟังเมื่อคืนนี้มีคนก็ส่งมาแหละส่งลิงก์ช่องมันมา จะตายห่าอยู่แล้วอีเหี้ยไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอนอีสัตว์หลอนแม่งทุกคืนหลอนแม่งอยู่เนี่ย มึงหลอนอะไรกันมึงหลอนอะไรนักหนาวะกูถามจริงฮะ ฮะอีแก่ มึงเคยจำอะไรได้มั้งวะชีวิตมึงเนี่ย ฟังพี่เจด่าผมเป็นส้วมซึมแทบจะปิดอยู่
<chuckles> มันมีปมไง มันฝังใจกับกะหรี่ <chuckles>
เออแล้วก็กูฟังมานี่ก็เป็นเหี้ยอะไรกับกะหรี่กูก็ไม่เข้าใจมึงรู้ได้ยังไงมึงเคยมึงเคยไปมุดอยู่ใต้หีใต้กระโปรงเขาเหรอ ฮะ คนนู้นก็กะหรี่คนนี้ก็กะหรี่คนนี้ก็กะหรี่คนนี้ก็กะหรี่คนนู้นก็ขอทานคนนี้ก็ยาจก โอ้ยแม่ชีวิตเลิศเลอ perfect เลิศเลอ perfect มากชีวิตมึงไอสัตว์นะอีแก สภาพมึงดูมั่งดูมั่ง ดูเช็คดู ตั้งแต่ยันปลายเล็บตีนยันยันผมเส้นสุดท้ายมึงเช็คมั่ง ก่อนที่มึงจะมาบูลลี่ก่อนที่มึงจะถูกคนอื่นเขาอะสภาพมึงมีอะไรมั่ง มีแคมมีหีอย่างเดียวที่กระพือผัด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 แต่ไม่มีใครเอาน่ะ กูถามจริง น้ำหีมึงไม่ไหลไม่ไม่หมุนเวียนนะ ฮะ ถึงได้ของขึ้นของลงอ่ะอีสัตว์ เอาเอานิ้วเอานิ้วแย่ซะมั่งเอาน้ำหีออกซะมั่งอีสัตว์ แล้วเอามาเอามาเอามาแดกซะเพื่อสมองจะดีขึ้น มึงแจ๋วขนาดไหนวะ แหมอีสัตว์เป็นยังไงล่ะเป็นไงล่ะทุกท่าน เอฟ ซี ตาสว่างกันหรือยังเนี่ยคลิปเสียงเนี่ยคลิปเสียงเนี่ยคลิปเสียงอะไร มันส่อถึงสันดานพวกมึงแก๊งอัปรีจังไรของมึงทั้งนั้น เดี๋ยวก็เคลียร์ขึ้นตั้งกล้องเลย แหมเนี่ยมันเอ่ยชื่อกูเต็มเต็มเอ่ยชื่อกูเต็มกูเอ่ยชื่อมึงชื่ออะไร กูถามจริงมึงชื่ออะไรวะ มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไรอีส้วมหลุมอีส้วมหลุมไม่มึงอย่างมึงไม่ใช่ส้วมซึมส้วมหลุมส้วมหลุมคุมหัวอีสัตว์ โง่ แต่กูเชื่อว่ามึงไม่ได้โง่นะโง่ปะวะสรุปว่ามันโง่ไม่โง่หมูโง่ไหม
โง่ โง่แบบ แบบไม่มีแบบอะไรวะมันโง่เกินโง่อีกนะแบบ ถ้าว่าโง่บางบางบางทีเราก็ไม่ได้ว่าเราฉลาดทุกเรื่องนะแต่อีนี่มันแบบไม่มีอะไรเลยยิ่งกว่าโง่ในในสมองไม่มีอะไรบำรุงให้มันเลยเหรอไม่มีแบบมันไม่ได้กินอะไรแดกอะไรบำรุงสมองมันเลย <chuckles>
ใครก็เกาะแม่งเกาะเกาะมาเกาะกระแสเกาะแสงจากมึงกูถามจริงๆเหรอฮะช่องมึงมีเหี้ยอะไรมีคนเม้นอยู่กี่ตัวฮะอุ้ยเกาะเอาอีกแล้วแล้วมาเกาะกูอีกนะมันมาเกาะกูนะเนี่ยหาแสงมาเกาะจากกูใช่เหรอพี่พี่เล็กพี่รักเล็กก็น่าใช่อ่ะแม่วาสนาสวัสดีครับพี่รักเล็กๆสวัสดีครับโง่กับควายมีเส้นบางๆกั้นกลางอืมน่าใช่พี่เนวดาย
โง่ซ้ำซ้ำซ้อนโง่ซ้ำซากซ้ำซากรักเล็กๆใช่เออพี่วาสนา
อีสัตว์แกว่งแกว่งมาหากูไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปอีสัตว์ชาติหมาเสือกบอกมึงมาด่ากูก่อนนะโอ้ยอีชาติเดรัจฉานมึงก็ได้เป็นแค่สัมภเวสีหนีมาจากนรกกันแหละมึงมาเกิดอยู่ในร่างคนน่ะแต่ความจริงแล้วมึงแม่งก็แค่สัตว์เดรัจฉานแต่มาอยู่ในผิดร่างแค่นั้นเองใช่พี่อาคมไอ้เหี้ยราคาคุยยกให้ชีวิตอย่างงู้นชีวิตอย่างนี้ด้อยค่าคนนู้นด้อยค่าคนนี้ชีวิตแม่งไม่มีเหี้ยเลยร้องอ้อนวอนหาสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
พี่เจตอี
ไม่เคยเชื่อปากกูไม่เคยเชื่ออีนี่กูบอกกูเตือนมึงหลังบ้านตลอดมาตลอดพวกมึงตลอดว่าเอออย่าเข้าไปยุ่งกูไม่เคยเชื่อนะนะอีเอิงในเมื่อมันทะลึ่งมาหากูเนี่ยของกูเนี่ยมึงไม่ได้ฟ้องหรอกอีสัตว์ต่างประเทศอ่ะกูเนี่ยชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยอีสัตว์มึงจะไปขุดกูประวัติกูเหรอไปขุดประวัติกูเขารู้ทางโซเชียลเขารู้ออกจากปากกูเองอีช้างเย็ดกูไม่เคยปิดอีสัตว์ยังจำเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนหาแดกกับเงิน เอฟ ซี อยู่เลยมึงเล่นมึงจะเล่นกับกูอีสัตว์กูอยากจะรู้ว่ามึงเก่งขนาดไหนวะทนายกี่คนกูบอกไม่เคยยุ่งกับใครอย่าทะลึ่งมาหากูอีสัตว์
หวัดดีมด
กูเนี่ยชื่อจริงเนี่ยกูจริงเนี่ย ประวัติกูเนี่ยมันไม่ขุด กูบอกหมดแล้วตั้งแต่เข้าโซเชียลจะซัดกับกูอ่ะมึงอย่ามึงอย่าอย่าเลาะอีสัตว์อย่าเลาะหน้าชนกับกูเลย เดี๋ยวมึงเอาพี่เอาพี่ เอาอีมด เอาพี่เอาพี่ตุ๋ยเอาพี่มี่เข้ากลุ่มมาไอหมูพี่ปูเข้ากลุ่มมากลุ่มเฉพาะกิจเดี๋ยวกูจะไปย้อยปิดจ็อบแป้งเองอีสัตว์ มึงจะเล่นกับกูใช่ไหม ดูนี่จะเสียตั้งกี่แสนวะ อีสัตว์ ตอแหลเข้าไป สภาพมึงเป็นนางงามไม่ได้ เป็นได้แค่กะหรี่อยู่แถวต้นมะขามอีสัตว์ เดี๋ยวนะมึงว่างนะไอ้หมูนะมึงเอาพี่เอาพี่นัทเข้ากลุ่มมาเอาอีมดเข้ากลุ่มมา บอกกูเป็นคนสั่งเอาเข้ากลุ่มมา
จ้าพี่จ้ามดใช่ กอดกอดแม่โมหวัดดีค่ะแม่โมหวัดดีค่ะ
แม่โมเป็นคนบอกมาตลอดนะเราจะไม่ยุ่งเรื่องคดีนะลูกเราจะไม่ยุ่งเรื่องคดีใครเราจะไม่ยุ่งเรื่องคดีแต่นี่อีสัตว์นี่มันทะลึ่งมากเดี๋ยวกูจะให้พี่ย้อยปิดจ็อบแม่งเอง
คือ
อีสัตว์
พี่ย้อยเดี๋ยวนี้เขาไป
ชาติหมา มึงจะฟ้องอีปูเนี่ยไม่มีใครหรอกชื่อจริงมึงนามสกุลจริงมันเนี่ยไม่มีใครมี ทำไม จะหลอกเงิน เอฟ ซี ออกเงินแม่ยกอีกเหรออีสัตว์ มึงเอาชื่อทนายมาที่สามคนที่มึงบอกน่ะ เดี๋ยวกูเช็คเองมึงเอาชื่อออกมา เดี๋ยวกูให้ทนายให้ทนายเพื่อนพ่อกูเช็คให้ อีสัตว์ เก่งเหลือเกิน กูอยู่ของกูเฉยๆนะ
ใช่ สวัสดีพี่พี่กิ๊กขอ
กูไม่เคยเข้าข้างใครกูบอกว่าจะเป็นอีหมูจะเป็นอีมดจะเป็นอีปูกูไม่เคยเข้าข้าง ถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิด แล้วกูไม่เคยไปยุ่งกับมึง แล้วเงินยัยมึงแดกไปหมื่นกว่าบาทน่ะอีสัตว์กูไม่ได้สนใจเศษเงิน กูอยากจะรู้นี่ที่มึงบอกว่ามีคดีเราติดเคยติดคุกรอลงอาญามึงจะถ้าถ้ามึงจะกูจะติดคุกกูอยากจะรู้สิ ของกูเนี่ยบอกไว้เลยนะกูติดคุกรอบแรกนะปีสี่สี่สี่ห้านะอีสัตว์ กูติดคุกตอนสี่สี่สี่ห้าตอนที่เขาปราบปรามลุงธนูหอมหวน เอากูเข้าไปเก็บ ไม่งั้นกูตายไปแล้ว ตั้งแต่ลุงธนูหอมหวนยังอยู่ แล้วนอกนั้นแม่กูจ้างตำรวจทั้งนั้น มันโมโหที่พวกเราไม่ให้เงินไม่ให้ยืมเงินค่าประกันตัวแล้วมันเป็นอะแล้วทำไมต้องให้ ฮะทำไมต้องให้ มึงเป็นใคร กูเอาเงินไปซื้อข้าวให้หมาแดกดีกว่าหมาจรจัดเนี่ย มึงเปิดหน้าชนกูไปเลยเยิงไม่ต้องรออีสัตว์ กูอยากจะรู้นะขนาดไหนคนพ่อคนแม่มึงเจ๋งขนาดไหน มึงต้องพูดแล้วหมด กูบอกอีหมูวันนี้ จะอีแก่ตัวไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่เกรงใจเราไม่ต้องไปเกรงใจหน้าไหนมันเราเกรงใจเฉพาะคนที่มันเกรงใจเรา เราให้ค่าเฉพาะคนที่ให้ค่าเราเราให้เกียรติเฉพาะคนที่ให้เกียรติเรายังไม่ต้องลองคลิปนี้ยังไม่ต้องลงคลิปนี้เดี๋ยวให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงแล้วขึ้นใหม่เดี๋ยวให้ยวนพูดคลิปนึงเลย ยังไม่ต้องขึ้นมา
ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่พี่พี่อันนั้นก่อนมดมันยังมันมันเพิ่งตื่นนอนมันยังไม่ได้ขึ้นง่ายหรอกพี่ อ๋อโอเคเออคนคนละคลิปดีกว่าใช่ใช่ใช่เอออันนี้เขาเขาว่าอีผีอีอึ่งผีอันนี้น่ะเออโอเคโอเคอึ่งผี คนละอึ่ง